สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Line จี เอ็ม War และตอนนี้คุณอยู่กับผมนาย Lagoon ครับ
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้กาชา จี เอ็ม เป็นผู้นำนะครับผมเออใน Line จี เอ็ม War กาชากันนั่นเองนะอ่ะมาดูรายละเอียดกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ เริ่มจากข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับผมเขาแปะไว้อยู่ตรงข้างหน้านะครับใหญ่ๆเลยนะว่ามี จี เอ็ม อยู่สองตัวนะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะอยู่ในฝั่งของสหพันธ์นะครับส่วนอีกตัวนะก็จะอยู่ในฝั่งของซีออนนั่นเองนะซึ่ง จี เอ็ม ที่มันอยู่ในฝั่งของซีออนเนี่ยมันถูกดัดแปลงขึ้นมานะครับผมเออบางท่านอาจจะทราบนะว่ามันโดนดัดแปลงขึ้นมาเพราะเหตุอะไรนะครับอ่ะเรามาว่าข้อมูลกันต่อนะครับผมในตู้นี้เนี่ยจะมี Co-op Unit นะครับผมอ่าซึ่งจะมี Co-op Unit อยู่สองตัวด้วยกันนะครับเริ่มแรกเลยนะก็เป็น Co-op Unit ประเภทป้องกันนะครับก็จะเป็น จี เอ็ม ในฝั่งสหพันธ์นั่นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น Co-op Unit ประเภทก่อกวนนะครับผมชื่อว่า จี เอ็ม Camus นะครับอ่าถ้าหากว่าคุณเอาคำศัพท์นี้นะไป search ใน Google นะครับผมก็จะแปลว่าอำพรางนั่นเองนะเป็น จี เอ็ม ของฝั่งซีออนนะครับเอออำพรางว่าเป็น จี เอ็ม นั่นแหละนะโอเคต่อมานะครับผมรายละเอียดต่อมาก็คือ เมื่อคุณกดเพชรครั้งที่หนึ่งและสองนะครับผมจะใช้เพชรในการกดอยู่ที่สี่สิบหกเม็ดเท่านั้นอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนให้กดตู้นี้โดยเฉพาะนะครับผมตามปกติแล้วคุณจะต้องใช้แปดสิบเม็ดในการกดนะอ่าแต่รอบนี้ก็ลดลงมาเหลือสี่สิบหกนะครับก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณว่า ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมอ่าต่อมานะครับ Co-op Unit ในตู้นี้เนี่ยจะเพิ่มให้มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมจะได้ Co-op Unit แน่นอนหนึ่งตัวนะครับผมเอ่อเขาเขียนว่า Co-op Unit ใหม่นะซึ่งอันนี้ผมเข้าใจเองว่าน่าจะเป็น Co-op Unit หน้าตู้นะครับผมเมื่อคุณกดเพชรนะครับครั้งที่สามครั้งที่หกครั้งที่เก้าและสิบสอง สิบห้า สิบแปดนะครับผมอ่ะก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกครั้งที่มีการการันตีนะว่าจะได้ Co-op Unit แน่ๆนะครับผมอ่าแล้วต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั่วไปนะครับก็คือว่าถ้าได้ Mobile Suit ซ้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะได้พิมพ์เขียวคูณสามนะครับผมแล้วก็ Mobile Suit รอบนี้นะครับมี Mobile Suit สี่ดาว limited อยู่ด้วยนะเออซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเก่าจะใหม่มากขนาดไหนนะครับแต่เขาบอกว่าถ้ามีท่าไม้ตายที่สองเนี่ยเขาจะใส่เข้ามาให้ด้วยนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับผมการกดเพชรครั้งที่สองนะครับคุณจะได้ไอเทมอุปกรณ์อัปเกรดโจมตีของ Co-op Unit ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูรายละเอียดของตู้นี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าเขาเขียนว่า Co-op Unit นะครับจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็สี่ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อเราเลื่อนลงมานะผู้เล่นจะเห็นว่ามันมีแต่แนวอ่าแซกนะครับแนวแซกเลยนะแล้วก็แนว จี เอ็ม แค่นั้นนะครับผมเน้นเน้นตระกูลนี้เลยนะครับอ่ะมาดูกันนิดนึงแล้วกันนะสำหรับ Co-op Unit นะครับผมเอ่อตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวหนังสือสีแดงอย่างที่ผู้เล่นเห็นตรงนี้นะครับแล้วก็ในตามเงื่อนไขอ่ะเขาบอกว่ากดครั้งที่สามที่หกที่เก้าที่มันตรงปกอ่ะอันเนี้ย ผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นเฉพาะเอ่อ Co-op Unit สองตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าสองตัวนี้คือมันติดมาชัดเจนมากว่ามันเป็น Unit Pick Up นะครับ Unit Pick Up ในฝั่งของ Co-op นะเออก็ตามนี้นะส่วน Mobile Suit สี่ดาวนะครับผมผู้เล่นจะเห็นว่าไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับเนี่ยมันแปะมาแค่นี้จริงๆนะเออสี่ดาวมันมีอยู่แค่กี่ตัวเนี่ยหกตัวเองนะครับก็เป็นสายตระกูลเจมนะครับผมเออสายตระกูลเจมตามนี้แหละนะครับมีเจตต้าเจกันเปสไรเดอร์บูเดตินี่นะครับผมเออประมาณนี้นะแล้วก็สองดาวก็มีรีรีเซลนะครับเออตามนี้แหละส่วนเกรดหนึ่งดาวก็อย่างที่เห็นนะ จี เอ็ม เพียบนะครับ ส่วนในหัวข้อของกลุ่มแน่นอนนะครับผมตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะ Co-op สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกรดสี่ดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเอ่อตรงนี้ผมไม่ค่อยอยากจะให้ดูสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันดูดูแล้วมันทรมานใจนะครับเพราะว่าเกรดสี่ดาวมันมีอยู่แค่หกตัวเองนะก็นั่นแหละคิดไปดูแล้วกันแล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออมันมีตัวละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะออกมาถี่ขนาดไหนนะครับผมในส่วนของ Co-op Unit เนี่ยมันก็ยัง สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับอืมอันนี้เจ็บปวดมากนะเห็นแล้วมันหวาดเสียวจริงๆนะครับเสียวที่ตัวอยากได้เนี่ยมันดันไม่ออกนะครับมันดันไปออกสีดาวก็ได้แหละนะ โอเคครับผมเรามาดูหน้าสเต็ปโปรโมชั่นกันนิดนึงนะที่เขาบอกว่าครั้งที่สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปดเนี่ยจะได้ตรงปกนะครับเออมันคืออะไรล่ะนี่มาดูสเต็ปตรงนี้เลยครับผมอ่าครั้งที่สามใช่ไหมครั้งที่สามเราก็กดรายละเอียดไปนะครับผมเขาบอกว่าจะได้ตัวใหม่นะพอเรากดมาปั๊บนะฮะจะอยู่ในหน้าเปอร์เซ็นต์ของตู้นะครับกดมาที่กลุ่มแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหม จะเห็นตรงนี้เลยนะครับผมนี่ชัดเจนเลยนะว่ามันมีแค่ Co-op Unit สองตัวนี้จริงๆนะ Co-op Unit หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะแบ่งเป็นตัวละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าผู้เล่นนะครับจะได้ตัวนี้แน่นอนนะครับผมเออจะได้ Co-op Unit ใหม่แน่นอนสองตัวนี้ซึ่งมันจะสุ่มกันเองนี่แหละนะครับก็เป็นการการันตีนะครับผมว่าตรงปกแน่นอนนะครับ คำถามต่อมานะครับว่าตู้นี้น่ากดไหมนะครับเออผมอยากจะพูดแบบนี้นะ ด้วยความที่จู่ๆเกมเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อมาเป็น จี เอ็ม นะครับเออ Line จี เอ็ม War ตรงนี้นะครับผม มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว แล้วไอ้ mobile suit ตัวนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัว limited ที่มันจะค่อยๆวนกลับมาอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมตอบไม่ได้ว่าตัวเนี้ยเป็น Co-op Unit Limited หรือเปล่านะครับผม Limited ใน Limited อะไรประมาณนี้นะ ผมไม่ทราบนะครับ แต่เอาง่ายๆแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าจะให้ดูแบบเนิ่นๆนะครับ เออ จะให้ดูแบบพื้นๆเลย เมื่อคุณกดมาที่รายการตรงนี้นะครับผมแล้วคุณจะเห็นนะ ว่าค่าป้องกัน beam ป้องกันวัตถุค่า เอช พี เนี่ย มันปกติใช่ไหมเลเวลมันเต็มขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณกดไปที่หน้าอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยคุณจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เอช พี เนี่ยบวกมาเยอะมาก ป้องกันบวกมาเยอะมากนะครับผม ไม่ใช่แต่เฉพาะเจ้าตัว gem นะ อ่า นี่ครับผม gem สายก่อกวนตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ อ่า gem แคมัสนะครับ กดไปปั๊บเนี่ยผู้เล่นจะสังเกตเห็นเลยว่า เอช พี โอ้ขึ้นมาเป็นแสนเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ให้ผู้เล่นไปตัดสินใจเองนะครับผมว่าจะกดหรือไม่กดดีนั่นเองนะครับผม ก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ